คุณผู้ชมครับในช่วงคุยให้เคลียร์ในวันนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเราจะข้ามศักราชไปที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกว่าการที่เราจะข้ามผ่านนะในช่วงของปลายปีแบบนี้ไปได้แน่นอนการสัญจรการเดินรถช่วงปีใหม่ก็จะคับคั่งนะฮะอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้าไปบูรณาการนะจับมือร่วมกันเพื่อที่จะประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยนั่นก็คือปภ.นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณจีรศักดิ์บุตรด้วงครับผู้ช่วยหัวหน้าปภ.จังหวัดพิษณุโลกตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณภูผาสวัสดีคุณศศิวิมลครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะทางด้านผู้ช่วยเองช่วงนี้งานเยอะไหมต้องถามงี้เลยเพราะว่ามันใกล้กับช่วงปีใหม่แล้วด้วยครับ
ครับก็จะมีงานตลอดต่อเนื่องมานะครับเพราะว่าอย่างปภ.เนี่ยเราดูเพศภัยเนี่ยทั้งหมดเรียกว่าทุกฤดู
อืม
นะครับรวมถึงอุบัติเหตุภัยทางถนนด้วยนะครับตรงนี้ก็มีการขับเคลื่อนงานมาอย่างเข้มข้นโดยตลอดครับ
ค่ะแล้วในปีนี้ในช่วงของวันหยุดยาวด้วย
ครับผม
แล้วก็ช่วงของเทศกาลปีใหม่ แบบนี้เราเตรียมความพร้อมยังไงที่จะรองรับเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร แล้วก็อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นบ้างคะ
ครับ ในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับเราก็มีนโยบายในเรื่องของศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนเนี่ยนะครับก็ได้มีการบูรณาการนะครับและก็การจัดเตรียมแผนงานที่จะขับเคลื่อนในการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็มีนโยบายจากทางรัฐบาลนะครับมาให้เราใน ปฏิบัติการในช่วงของเจ็ดวันอันตรายนะครับก็คือตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง
อืม
ค่ะ
วันที่ สี่ มกราคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยมีสโลแกนในเรื่องของ การขับขี่ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยโดยไร้อุบัติเหตุนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างสโลแกนแล้วก็นำไปสู่การขับขี่ที่ปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ อืม
โดยเราบูรณาการทุกภาคส่วนมาร่วมกันนะครับในการปฏิบัติงานครับผม
ครับ อย่างนี้ในในภาพรวมของปีที่แล้วเราคงจะต้องถามกลับไปสักนิดหนึ่งอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเรามีมากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะ
ครับอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเราก็ค่อนข้างจะมีจัดว่ามีความเข้มข้นแล้วก็มีมากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะมีการสูญเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ทางถนนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย
อื
กว่าคนนะครับเพราะ
ม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องว่า หลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแต่ว่าทุกคนสามารถป้องกันได้ก็อยากจะให้มามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานในครั้งนี้ครับ
ครับ อื มครับผม
ค่ะ แล้วคาดว่าการเดินทางในปีนี้เนี่ยจะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาไหม
อืม
แล้วการสัญจรไปมาต่างๆเนี่ย ปีนี้การเดินทางของพี่น้องประชาชนจะมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ครับ คาดว่าจะต้องมี ปริมาณที่มากขึ้นแน่นอนเพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยทางรัฐบาลเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยของเราจะมีการมาตรการในเรื่องของการกำกับดูแลในเรื่องของการสัญจรมาตรการทางด้านโควิด
ครับ ครับ
นะครับเมื่อมีการผ่อนคลายขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราถูกพักยกกันมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็อยากจะเดินทางกลับบ้านนะครับไปพบปะพี่น้องที่อยู่ที่บ้านอยากไปท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยปริมาณการสัญจรก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยเราเป็นเมืองสี่แยกเมือง
ค่ะ ค่ะ
ระเบียงเศรษฐกิจเป็น
ค่ะ
ครับ
ชุมทางของการเดินรถไปภาคเหนือไปภาคอีสานไปภาคกลางนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยปริมาณรถจะมาผ่านที่เราเยอะแน่นอนครับ
อืมครับผม
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูแผนกันสักนิดหนึ่ง เพราะเชื่อเหลือเกินว่าทางด้านของปภ.เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ต้องมีการประสานงานกับหลายๆส่วน ไม่
ค่ะ
ครับ
ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นแต่ละที่ด้วย การวางแผนในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือปัญหาสาธารณภัยของพี่น้องประชาชนเราทำยังไงบ้างครับในปีนี้
ครับต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภูสิทธิ์สมจิตเนี่ยได้ให้นโยบายที่สำคัญที่เราจะต้องมาเน้นหนักว่าหนึ่งคือเราจะทำอย่างไรให้การขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยเรามีมาตรการในเรื่องของการจัดตั้งด่านชุมชน
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยกำหนดให้ทุกอำเภอเนี่ยมีด่านหลักในการตรวจสอบเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าทำยังไงจะขับขี่ปลอดภัยมีการให้บริการในระหว่างเดินทางนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับของทางด้านตำรวจนะครับซึ่งเราก็จะ
ครับ
ช่วยดูแลในเรื่องของสิบ รถขมนะครับนั่นก็คือดูแล
อืมครับ
อืม
มาตรการว่าหนึ่งคือท่านต้องไม่ขับขี่นะครับรวดเร็วนะครับดูแลรถสภาพร่างกายให้พร้อม
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยก็คือโทรศัพท์เราก็ไม่ก็ไม่โทรนะครับขับขี่เมา
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องอยู่กับที่เราไม่ไปสวมหมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อก
อ
อืม
นะครับ
า
ครับ
ไม่แซงในที่คับขันไม่ย้อนศรนะฮะตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมาช่วยอยู่ในด่านในกำกับดูแลในการตักเตือนนะครับตรง
ครับ
ค่ะ
นี้
แล้ว
ครับผม
อืม
แนะนำในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับสุขภาพร่างกายสุขภาพรถ
อา
และระหว่างเดินทางเนี่ย ถ้าเหนื่อยนักจะพักที่ไหนที่ ปภ. จัดไว้ให้บ้างคะ
ถ้าเหนือนักเนี่ยคือในส่วนของการบูรณาการเนี่ยทางด้านตำรวจทางหลวงนะครับเราก็จะมีด่านหรือว่าทางแขวง
ค่ะ
ชนบทแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทเขาก็จะมีจุดพักรถให้อยู่แล้วในระหว่างเส้นทางนะครับตรงนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะไปใช้บริการได้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็เชื่อว่าไม่เพียงแต่พิษณุโลกนะครับทุกๆจังหวัดเองก็ทำด้วยเช่นกัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เดินทางอย่างปลอดภัยกลับถึงบ้านสุขใจนะครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยครับ พูดถึงคำว่าสาธารณภัยเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ในช่วงของปีใหม่เรามองไปแค่เรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียว
อืม
ที่จริงมัน มันครอบคลุมมากๆเลยถูกต้องไหมฮะ
ครอบคลุมครับครอบคลุมเพราะว่านอกจากจะอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยถ้าเรานับฤดูก็จะเป็นฤดูของฤดูหนาว
ครับ อืม
ซึ่งก็จะมีในเรื่องของความแห้งแล้งด้วย
ครับผม
อา
นะครับเป็นฤดูในห้วงของการ
เกิดไฟไหม้ได้ด้วย
เก็บเกี่ยวการเกษตรนะครับได้ด้วย
อืม
เนาะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นคำว่าสาธารณภัยเนี่ยคือหนึ่งเลยนะครับก็คือภัยนี้เกิดขึ้นได้หลายๆภัยอาจจะมีการ
ครับ
อืม
ซ้ำซ้อนนะครับ เกิดขึ้นมา และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสาธารณภัยก็คือการขยายวงกว้าง แล้วก็
ครับ
อืม
ผลกระทบที่จะเกิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดได้หลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง
อ
ตรงนี้ก็อยากืให้พ่อแม่พี่น้องเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันดูนะครับว่านอกจากจะเป็นอุบัติภัยทางถนนแล้วเนี่ยในเรื่องของไฟป่าหมอกควันซึ่งอยู่ในหน้าหน้าหนาวแล้วก็เป็นฤดูแล้งในช่วงหนึ่งด้วยเช่นกันเนี่ยก็ก็ควรจะมีมาตรการที่จะช่วยกันนะครับเผาก็ให้ดูนะครับ
ม อา ครับ อืม
อืม
คืออย่างปีใหม่เนี่ยไฟฟืน เราไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยไง
ไม่ได้อยู่บ้านใช่
ใช่ครับ
บางที
คุณ
อาจจะไปเที่ยว
เราปิดบ้านไว้นานไปเที่ยวกันอย่างงี้
ครับ
ค่ะ
คือนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสาธารณภัยทั้งสิ้นอืม
แล้วดิฉันได้ยินเป็นประจำทุกปีผ่านทางหน้าของสื่อต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของข่าวหรือว่าสื่อโลกโซเชียลเนี่ย
อืม
พอมีเหตุเกิดไฟไหม้แบบนี้ ทางด้านของปภ.มีการเตรียมกำลังพลไว้พร้อม
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ไว้พร้อมอย่างไรในการดูแลพี่น้องประชาชนคะ
ครับตรงนี้นะครับถ้าในกรณีที่เราออกไปท่องเที่ยวนะครับอย่างหนึ่งแหละเราก็จะเห็นว่าในส่วนภาคส่วนของการรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตำรวจเองก็จะมีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ในส่วนของท้องถิ่นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับหรือว่าของทางปภ.เองเนี่ยเราก็จะมีการประสานหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาสามูลนิธิต่างๆหรือว่าฝ่ายป้องกันท้องถิ่นนะครับหากเกิดเพศภัยขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถบริหารจัดการแล้วก็เข้าช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
อืม ค่ะ
ครับ
ประชาชนได้เราเตรียมในเรื่องของรถน้ำเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆไว้ซึ่งที่ปภ.พิษณุโลกเนี่ยเราก็จะมีศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตเก้าอยู่ด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะครับ
อา เดี๋ยวให้ทางผู้ช่วยเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายฝากไปถึงคุณผู้ชมแล้วกัน การที่เราจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยผ่านพ้นไปแต่ละปีเนาะ ยิ่งในช่วงของปลายปีแบบนี้แล้วด้วย
ค่ะ
ให้ทุกคนได้ข้ามผ่านแล้วก็ยังมีความสุขสุขภาพดีกันอยู่ เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เชิญครับ
ครับ ตรงนี้ผมก็ต้องขอยกนโยบายของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านภูสิทธิ์สมจิตนะครับท่านบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะทำให้ครอบครัวของเราเป็นสุขเนี่ยหนึ่งคือมันเหมือนทฤษฎีโดมิโนถ้าหนึ่งคนเจ็บ
ครับ
มันก็จะทำให้อีกสามคนในบ้านนี้ล้มไปนะครับ
อื ม
อืม
ประเด็นแรกอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับว่าเรามาส่งมอบความรักให้แก่กันโดยให้สวมหมวกนิรภัยเมาไม่ขับและก็ขับขี่ปลอดภัยเป็นการให้รักห่วงใยต่อกันตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า
ค่ะ
ท่านถ่ายรูปนะฮะสวยๆส่งมาว่าวันนี้ท่านสวมหมวกให้กับลูก
อา
วันนี้ท่านแจ้งเตือนให้กับคนในครอบครัวว่า
อา
ครับ
สวมหมวกนิรภัยก่อนนะลูกก่อนจะออกไปอยากให้ท่านยิ้มแย้มและก็สวมหมวกนิรภัยนะครับก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่เพราะว่า
อืม
ค่ะ
เราเดินทางเราไม่รู้ว่า
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาส่งมอบความรักนะครับสวมหมวกนิรภัยให้ความรักต่อกันครับ
อืม
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ดีมาก ๆ เลยคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่า นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องพึงปฏิบัติด้วย คือต้องมีสติในการใช้ชีวิต
ค่ะ
เพราะอย่างที่ผู้ช่วยบอก คือถ้าคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเป็นอะไรไปเนี่ย บางทีอีก สาม ชีวิต อีก สี่ ชีวิตเขาทำอะไรต่อไม่ได้เลย
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งอะคุณ
อืม
มันคำว่าโดมิโนคือถ้าป่วย หนึ่ง คน อีกสอง
อา
คน สาม คนก็ต้องเวียนกันมาดูแล
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เจ็บหรือคนที่ป่วยไปเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่หารายได้ให้กับครอบครัว
อ้อใช่อันนี้
อันนี้คือ
ใช่ครับ
เลย
ถือว่าล้มกันเป็นโดมิโนเลยทีเดียวคุณผู้ชม
อืม
ฉะนั้นปีนี้นะคะ อยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนสักนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเช็ครถเช็คคนก่อนเดินทางค่ะ
อืม
ครับ ก็เดินทางสุขใจปลอดภัยเราก็ดูตัวเรานะครับ เช็ครถเช็คคนอย่างที่คุณศศิวิมลบอกว่า
ครับ ครับ
เรากลับไปบ้านเนี่ยทุกคนแหละ เรามีความรักรออยู่ที่บ้าน
อืม
เรากลับไปบ้านเราก็จะนำความรักไปที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ก็ต้องขับขี่ปลอดภัยสุขใจทุกท่านครับ
นี่เลยครับขอบคุณมากครับผมผู้
นี่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ช่วยครับที่วันนี้
สวัสดีครับ
ะ
มาให้ข้อมูลดีๆนะฮะกับเรา เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติครับคุณผู้ชมครับ